เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมอยู่ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Guardian Tales นะครับผมเป็นเกมมือถือนะ เกม RPG นะครับผมแต่ว่าไปอ่านรีวิวมาแล้วรู้สึกว่าโอ้คนชอบเยอะมากเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นเกมนี้กันนะครับเขาบอกว่าเป็นเกมในเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับผมไปแต่เรามาลอง test กันว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับผมมีข้อมูลที่ต้องดาวน์โหลดเพิ่มเติมต้องการดาวน์โหลดข้อมูลแล้วไปที่โหมดฝึกสอนไหมไปครับ <laughs> โหลดข้อมูลแล้วไปที่โหมดฝึกสอนนะครับผมเรายังเล่นไม่เป็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้เขาฝึกสอนกันสักหน่อย นะครับผม เท่าที่ดูรีวิวมาเนี่ยมันเป็นเกมเขาเรียกไงนะ ตี monster ไปเรื่อยๆนะคือแบบว่าเราต้องคุม control อะไรคองสตูดิโอนะครับผม นะครับ ปึ๊บ เพลงสดใสนะใช้ได้นะเพลงบอกไปไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอเพิ่มเพลงให้หน่อยโอเค โอ้เป็นเกมพิกเซลนะแต่ผมก็รู้สึกว่าแบบผมก็ชอบแนวนี้ครับหุยอะฮูเล่หุยเอ้าฝึกกันเข้าไปฝึกกันเข้าไปโอ้ยไปมารู้สึกว่าเสียงเกมจะดังไปปะเนี่ย เอ้ยอะไรเดี๋ยวหน้าที่ของ Guardian คือปกป้องแคทเลีย คนต้องฝึกฝนตัวเองอยู่เสมออย่ารับทราบ sir yes sir วันนี้ข้าจะแนะนำเด็กใหม่ที่สอบผ่านเข้ากลุ่มนี้ กลุ่มครั้งนี้ แนะนำตัว ออกมาแนะนำตัวข้างหน้าหน่อย ตอนนี้เลย เย้ อ๋อเราคือเด็กใหม่นะครับไฟแรงที่เข้ามาอยู่ใน เราเป็นอัศวินชายแล้วกันนะ อัศวินชายครับนี่โอ้เอาเมื่อกี้เดี๋ยวย้อนกลับได้ไหม มูถ้าเรากดอัศวินหญิงอ่ะอ๋อน่ารักนะเอ้ยเป็นเกมแนวพิกเซลนะหรือว่าไงอ่ะ นะครับผมเลือกนิสัยของอวตารได้ด้วยนะมีเลือดร้อนนะครับก้าวร้าว นอบน้อมเราเป็นคนนอบน้อมนะ
よろしくお願いします。よろしく頼む。
อุ้ย
一緒に遊ぼうぜ。
โอ้มีเสียงพากย์ด้วยนะครับอันนี้ผมกะจะมาลอง
よろしくお願いします。
test ก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อนี้อาจจะไม่ชื่อที่เล่นในมือถือนะ ไอโบก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคผมชื่อไอโบครับ โอ้ยพากย์เสียงพากย์ญี่ปุ่นด้วยนะครับแต่ว่าแปลไทยยินดีด้วยเจ้าเด็กใหม่ ข้ารู้ว่าเจ้าทำได้ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยไม่แน่ใจ ตอนนี้เดี๋ยวเจ้าเองก็เฮ้ย หัวหน้า วัตถุขนาดใหญ่ที่มันแสดงตัวตนกำลังใกล้เข้ามา บนท้องฟ้า นั่นหนานี้ อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย ตกใจโอ้นี่มันท่านโพรเมเทียเดี๋ยวนะเทพของกรีกหรือเปล่า นั่นมันอะไรกันเฮ้ยเขายิงอะไรมาโอ้โหอ้าวไอตัว เฮ้ยข้าศึกโจมตีทุกคนเต็มพร้อมรับศึกทันทีสร้างแนวป้องกันที่กำแพงเจ็ดเด็กใหม่รุลา พลังของพระเอกไง เป็นพลังของพระเอกต้องมีคนมาช่วยอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ใครอะใครมาช่วยเราอะ อุ้ย จับแบบนี้นะ อ๋อถ้าอย่างนี้เดี๋ยวขอเวลาเซตปุ่มแป๊บหนึ่งนะ โอเคมานะครับผมเซตปุ่มไว้แล้วนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะมี ไอ้ฝั่งเนี้ยมันน่าจะมีเขาเรียกไงนะ ปุ่มให้กดอีกนะเดี๋ยวค่อยเซตนะเพราะว่าผมไม่รู้ตำแหน่งมันนะครับผมถ้าเกมอย่างนี้นี่ต้องเซตปุ่มนะปุ๊บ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  โอ้เลเวล70เลยนะเลเวล1นะครับผม แบบช่วยเคลียร์ monster ให้เราหน่อยได้ไหมครับ ผมไอโบครับยินดีที่รู้จักผมเป็นเด็กใหม่นะครับผมมาเดินอยู่ในกำแพงเมืองตรงนี้นะครับผมเอ๊ะจ้ะ ฮึบจ้ะ อ๋อต้องกด โอเคเดี๋ยวเซตปุ่มเหมือนเดิมนะครับผมโอเค ปุ๊บกด แล้วก็โยน ปึ๊บเอ้ยอย่างนี้ได้ด้วย ดีอ๋อกดวิ่งโอ้เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนี้ผมจะถนัดไหมเนี่ย ใช้นิ้วก้อยกดนะเนี่ยเอ้ยโยนนี่ทำลายข้าวของเป็นเด็กใหม่ครับอุ้ยได้เลือดด้วย นี่แน่ นี่แน่ทำลายข้าวของนี่วิ่ง อุ้ยเขา drop ดาบมาให้ ใครอะดาบสำหรับฝึกหัด นะครับอาวุธชิ้นแรกของคุณคุณจะไม่มีวันลืมอาวุธชิ้นนี้ได้แน่นอนครับอ๋อนี่ไงมาละปุ่มมาละเดี๋ยวเซตก่อน ปึ๊บถ้านั้นโอเคก็ต้องห่างมาหน่อยนะ โอเค ปุ๊บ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 อ๋อ มา อู้เจอ monster แล้วฮ่อ เฮ้ยฉันไอโบเด็กใหม่แต่ว่าตีแรงมากโอ้โห มาบุกปราสาทแล้วจะเวลแค่เวลหนึ่งมาทำอะไรฉันได้ นี่แน่ เป็นไงล่ะเจอพลังของเด็กใหม่เข้ามาเลย เฮ้ยอะไรอ่ะอ่านได้ด้วย ชีวิตของท่านมีค่านึกถึงคนที่ท่านรักเอาไว้อ๋ออารมณ์แบบอย่าโดดลง <laughs> มันมีช่องให้โดดด้วยมั้ย เฮ้ยอะไรน่ะเธอดูค่ายของเรา take down เหรอ หุ้ย นี่ take down ได้ด้วย take <laughs> down ทุกตัวได้เลยไหม โอ้ยไอตัวนี้ไม่ได้ต้องตีก่อนฮึบโอ้ยเจ็บ ปุ๊บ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  มาติดไฟด้วยเป็นไงล่ะ ย่อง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 เฮ้ยฟาดทำไมเฮ้ยนี่ไม่รู้ตัวเลยเหรอ ท่านโพรเมเทีย ขอบคุณที่ส่งเด็กใหม่มาที่นี่นะ ก็คือลินดา และนี่คือบ๊อบสวัสดีครับลินดาและบ๊อบผมคือไอโบครับผม เมื่อตอนที่ศัตรูบุกเข้ามาเขาโดนโจมตีคนแรก ใช่คนที่บินไป <laughs> เขาพยายามพาเขาไปที่ปลอดภัยแต่ถูกล้อมไปด้วยศัตรู โชคดีที่เจ้ามาทันช่วยไปเราไว้ในตอนนั้น แม่ทัพเอวายังคงต่อสู้อยู่ทางทิศตะวันออก ไปช่วยท่านแม่ทัพด้วย อ๋อบทนำนะครับความดีไม่มีวันหาย ได้โล่มา เฮ้ย โล่ฝึกหัด ของขวัญสุดอลังจากลินดาและบ๊อบ สวัสดีบ๊อบสวัสดีลินดาฉันไอโบนะครับ ฉันมีโล่แล้วแม่ทัพเราชื่อเอวานะ คุณแม่ทัพเอวานะครับผมเดี๋ยวผมรู้สึกว่าไมค์ผมมันดังไปหน่อยนะเดี๋ยวตอน แป๊บนึงนะขอสอดเซตแป๊บนึงครับเดี๋ยวตอนตัดต่อเนี่ยมันจะดังไปนะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกัน นะโอเคแม่ทัพเราชื่อลินดา ไม่ใช่ลินดาคนนี้ <laughs> เอวานะครับแม่ทัพเอวาข้ามาช่วยแล้วข้ามาพร้อมกับดาบกากๆแล้วก็โล่อุ้ยนั่นจ้ะนั่นใช่แม่ทัพเราปะ อุ้ย แม่ทัพเอวาคุณปล่อยพลังขึ้นเต่าได้อย่างนั้นเหรอ เจ้าเด็กใหม่สวัสดีครับผมเอโบครับ <laughs> ท่านพรีวิชขอบคุณมากเด็กใหม่ปลอดภัยสินะ ไม่ใช่เวลามาดีใจหรอกนะจงไปรวบรวมตัวกับกลุ่มหลักที่กำแพงหมายเลข7ข้าต้องไปปกป้องราชินีและเจ้าหญิงที่บัลลังก์อ๋อราชินีกับเจ้าหญิงนะครับ ข้าอยากจะช่วยข้าอย่างนั้นเหรอ ฮ่อฮ่อ ช่างกล้าหาญเสียจริงแต่ข้าชักจะชอบแล้วสิ เอาละ ข้าจะลองเชื่อในความไฟแรงของเจ้าดู ถ้าเจ้าตามมาข้ามาไม่ทันแม้แต่นิดเดียวข้าจะส่งกลับไปรวมกลุ่มทันทีเข้าใจไหม <laughs> ท่าดูท่ามือ move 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 ลุยกันเลย move มะนาว <laughs> วีดอะไรอ่ะ อะ อะไรอ่ะ อ๋อ อุ้ย
休んでる暇はない。
หัวหน้าอัศวินเอวา เฮ้ยภาพ ดูไม่ทันแต่ภาพสวยนะภาพสวยนะภาพการ์ดสวยจัง อ้าวไหนบอกจะนำไหมครับท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพนำไปสิข้าต้องตามท่านไม่ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ อุ้ย ท่านแม่ทัพเอาจริงๆไม่ต้องมีค่าก็ได้ใช่ไหม <laughs> นี่ผมโชว์มาเป็นไง <laughs> ผมก็ตีแรงเหมือนกันนะแต่ต้องเข้าข้างหลังนะครับ ท่านแม่ทัพท่านยิงแรงมาก ท่านไม่ต้องมีผมก็ได้ เฮ้ยอันนี้อะไรนี่แน่ ปึ๊บ โอ้จุดไฟได้เผาได้ไหมเผาได้โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย โอ้เปิดเส้นทาง อะไรอ่ะ นี่ฝึกซ้อมจริงปะเนี่ยนี่ฝึกสอนจริงปะเนี่ย มันดูแบบ <laughs> จริงปะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันดูแบบแจกของหรือว่าอะไรแบบทำไมมันดูอะไรลึกลับจังเลยอ่ะมีนี่เอาไฟไปด้วยไปแผดเผาพวกมัน เผาตูดมัน นี่มาเลยเจ้าพวกกอบลิน โอ้ my goodness ธาตุไฟด้วยปะเนี่ย อุ้ย <laughs> ทำหน้าเหวอเลย แม่ทัพต้องมาช่วยมานี่ อุ้ยภาระจริง <laughs> ขอโทษครับ โอ้ มินอทอ อ๋อน่าจะสู้ไม่ไหวจัดการเลยท่านแม่ทัพข้ารู้ท่านทำได้ข้ารู้อุ้ย เล็งผมอ่ะเฮ้ยไม่ยอมแล้ว อย่านี่เจอท่านแม่ทัพแล้วหน่อยท่านแม่ทัพยิง <laughs> ยืนส่งบัฟยืนส่งบัฟอีกนะ <laughs> คือไม่มี ท่าน เอวาบอกว่ามึงจะตามกูมาทำไมเดี๋ยวไม่ช่วยอะไรเลย <laughs> ช่วยเชียร์เย้ ท่านราชินีเจ้าหญิง ข้าพเจ้ามาช่วยแล้วมั้ง <laughs> นี่เรียกว่าช่วยเหรอเรียกภาระมาก่อนกอบกลุ่มกันไว้จนกว่าพวกท่านจะไปถึงอะไรนะอ๋อขอพระทัยท่านราชินีคามิเลีย ท่านต้องมาพบกันที่ shelter ให้ได้นะ ราชินีกับเจ้าหญิงนะครับผม ราษฎรในปราสาทนี้ออกไปได้หมดแล้ว ข้ารู้ว่าสถานการณ์แบบนี้มันน่ากลัว แต่เราต้องดูแลราษฎรให้ปลอดภัยเป็นอันดับแรกโอ้ เหมือนที่บรรพบุรุษผู้ทรงเกียรติของเราเคยทำมา น้องของข้าเจ้าจะทำได้ไหม ข้าไม่กลัวหรอกพี่โอ้โห ข้าจะใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติ เกียรติ <laughs> แบบเหมือนพี่และบรรพบุรุษเกียรติอ๋ออุตส่าห์เขาอุตส่าห์แกนะเกียรติยศเกียรติตั้งหากเจ้าตัวน้อยผู้น่ารัก ท่านราชินีคามิเลียท่านเจ้าหญิง นี่ราชินีครับนี่เจ้าหญิง เอวาเจ้ามาช่วยพวกเราแล้วเย่ <laughs> เอ๊ะเจ้าหญิงเอ๊ะเจ้าคือใครน่ะ ผมเป็นเด็กใหม่ครับ ข้าดีใจที่พวกท่านปลอดภัยนะเหล่าองครักษ์อุ๊บโอ้โห ฝ่าบาทปลดหลบอยู่ด้านหลังข้า เฮ้ยอะไรเอ้ยอย่าแม่ทัพเราโหดมากนะอย่า ท่านแม่ทัพเราหนีดีกว่า <laughs> ไม่ไหว พี่ เอวาเป็นไรไหม ใครวะ <laughs> ดูหน้าเนี่ยหน้าแบบใครวะ <laughs> อย่าทำลายพวกเรา เจ้าหญิงไม่รู้จักเรา <laughs> เจ้าหญิงไม่รู้จักเรา เราเป็นเด็กใหม่เราอุ้ย ทำอะไรอ่ะพันหนึ่งเหรอ โอ้ยเหวอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อุ้ยนี่ก็เหวอ โอ้ยราชินีอย่าเพิ่งเหวอ เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ผนึกนั่นคงอยู่ได้ไม่นาน ทุกคนมายืนในวงเวท teleport ซะ ไปเลยอู้ยเราก็ได้ไปเลย <laughs> เรารอดแล้วเนี่ย อ๋อนี่คือแบบเป็นตัวประกอบเหรอเราเป็นตัวประกอบที่ติดตาม <laughs> แบบ เฮ้ยดูดิโดนลากมา <laughs> นี่ดูเขาลากคอเรา <laughs> ราชารุ่นก่อนเคยทำนายถึงการจู่โจมของศัตรูนิรนามมารุ่นสู่รุ่น ไม่แน่ว่าอาจจะมีช่องทางการกำจัดก็ได้ นี่ teleport แล้วนี่เรียกว่าไฟล์มากกว่านะน่าจะเป็นเวทไฟล์มากกว่า เป็นไปไม่ได้ตามการเคลื่อนย้าย teleport ทัน พี่เจ้าตัวนักเกียรติเมื่อกี้นี่ ทุกคนจับมือกันไว้ แต่ว่าช่วยผมด้วยครับผม โอ้อู้ว้าวโอ้ อู้อ๋อให้หลบแล้วเนี่ย ใช้เมาส์ด้วยอันนี้ผมขอใช้เมาส์นะ ใช้เมาส์ลากดีกว่า ไม่โดนหรอก โอ้ย จุกเรื่องจุกกับพี่เก่งโอ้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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห ทำไมมัน advance ขึ้น อุ๊บ what อย่าเฮ้ยมันล็อกอะมัน lock on มันบังคับ มันตาย cutscene เฮ้ย มันตาย cutscene มันโกงพี่เอวา พี่แล้วค่อยล่ะ จะรอดปะดิ อ๋อสงสัยไม่ใช่ตัวละครเราหรือเปล่าเฮ้ยหรือมันจะคือตัวละครเราวะ <laughs> เริ่มสงสัยแล้วเราเป็นใครเนี่ยเราเป็นใคร มาเอาอีกสักนิดนึงกันเฮ้ยผมชอบเกมนี้นะ ผมชอบเกมนี้อะไรอ่ะดัน ป่าแคทเทอร์เบอรี่นะฮะ รางวัลหลัก 0/3 โอ้มีเกราะมีดาบมีโล่นะ เรลมอนธาตุที่แนะนำคือธาตุไฟ เอาไฟมาซะ แต่เราไม่มีอะไรนะฮะไม่เป็นไรเราเป็นผู้กล้านี่ เราไม่ใช่ผู้กล้าเราเป็นเด็กใหม่ เน้นเนอะ มนุษย์เดหนี ตรงนั้น มา อะไรอะมาอะไรอะ ไม่ต้องห่วง อ๋ออุ้ย พวกเราจะไม่เป็นไรอุ้ย โอ้ เจ้าหญิงเขาลากเรามา <laughs> เรายังรอดนะเนี่ยแล้วเราจะได้พบกับพี่เอวาอีกครั้ง ผมเห็นนะไอ้ มนุษย์อุ้ยกอบลิน จับเอาไว้ เฮ้ย ขาย เฮ้ยเฮ้ยตื่นเพื่อน <laughs> ลุกขึ้นมาไอ้โบ <laughs> เราพันพบุรุษของข้า โปรดจดจำไว้ ว่าข้าได้ใช้ชีวิตอย่างทรงเกียรติแล้ว <laughs> ต้องตะโกนด้วยนะ ข้าอยู่นี่เจ้าพวก monster อัปลักษณ์ นี่ตามมากอบลินโกรธแล้ว <laughs> กอบลินนี่มันตัวประกอบแบบชัดๆเลย เฮ้ยตื่นเช้าไปครับเพื่อน เพื่อนตื่นเช้าไป เจ้าหญิงไปช่วยเจ้าหญิงก่อนเร็วๆ แต่ก่อนไปนี่แน่ นี่แน่ อุปกรณ์นะครับใส่เลยดู
これは素晴らしい。
เฮ้ยมันเป็น Open World หรือว่าอะไร โอ้ อุ้ย ฮ่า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  เฮ้ยชอบอ่ะเอ้ยนี่แค่ด่านแรกเนี่ยมันมีแบบเขาเรียกไงอ่ะ มีอะไรซ่อนอยู่ แสดงว่ามันเน้นสำรวจนะในแต่ละด่านอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าหญิงไปทางโน้นใช่ไหม เฮ้ย เอ้ยแต่ว่าไปได้อะดิ ไปได้อะดิ ได้จะจำไว้ผมจะจำไว้ เฮ้ย เฮ้ย เชื่อ เฮ้ยเจ้ากอบลินโง่หลบไปข้าจะไปช่วยเจ้าหญิง เฮ้ยตรงนี้ไปได้ไหม แสดงว่ามันไปได้นะ แสดงว่ามันไปได้ จำไว้จำไว้เอ้ยเอ้ยทำไมเขาโดดกันได้เลยอ่ะ สวัสดีครับ ถ้าท่านถามข้าแล้วก็ นี่เป็นวันที่ทรงพลังและแข็งแกร่งมากเลย ท่านมีเวลามาชวนข้าคุยจริงๆน่ะเหรอ ข้าน่ะอยากคุยด้วยหรอกนะแต่ท่านยุ่งอยู่นี่นะ ว่าแต่ท่านมาจากไหนล่ะ เกมไว้ไปทางนั้นข้าไม่ไปหรอกนะ <laughs> อะไรอ่ะ เอ้ยไอ้นี่มันคบเพลิงป่ะมันจุดไฟได้นี่ใช่ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะไอ้ฝึกซ้อมเมื่อกี้มันก็มี มันจะมีคบเพลิงนะถ้ามันจุดได้นี่ก็น่าจะใช่เอ๊ะ ใช่ปะเอ้ยนี่ไง เดี๋ยวแป๊บนึงปึ๊บปึ๊บ ฮ่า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 ทางเปิดแล้ว ฮ่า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 อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ เฮ้ย มีอะไรซ่อนอยู่อะบอกมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยนี่แต่เดี๋ยวนี่แค่ด่านแรกนะเนี่ย เฮ้ยชอบอะคือเรา เฮ้ยอะไรอะ คอสตูมฮะ
出ますね。
อุ้ย เฮ้ยผมได้มาถึงได้คอสตูมเลยเหรอมาถึงแจกเลยเหรอ อุ้ยชอบอุ้ยดี เฮ้ยผมอาจจะอุ้ยอุ้ยหลายรอบหน่อยนะแต่ว่า ดีนะเนี่ยดีนะเนี่ยดีกว่าที่คิดนะเนี่ย <laughs> ว่าแต่ตามมาด้วยนะครับ คุยหน่อยโอ้ดูเหมือนเราจะไปทางเดียวกันนะคือเขาไม่ได้แอบตามเจ้ามานะ เชื่อแหละเชื่อแหละ <laughs> แหมเชื่อแหละ ไม่ได้แอบตามเลยจริงๆเอ้ยเอาไฟปามัน <laughs> damage 8ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อะไรอ่ะ slime เหรอเฮ้ย slime ไฟ slime ไฟนี่ เอาดิ อย่า
よし。
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะผมเห็นใน map นี่ไง เอ๊ะ เฮ้ย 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 เอ๊ะผมก็เห็นใน map อีกแล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โยน ทำอะไรได้อะดันได้ แล้วทางเนี้ย เดี๋ยวมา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  เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เอ๊ะนี่มันทางไปต่อหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่หรอกมั้งมันซ่อนซะขนาดนี้ นี่แน่ ดุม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 ดูดุม รู้สึกเหมือนเพลงโปเกมอนเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ปุ๊บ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  เฮ้ยโอ้โหผมเราโดดหลบได้ดินะ เฮ้ยฮ่าฮ่ายศ อย่ามาขัดขวางไอโบ้ผู้จอมนักฟาร์มได้ นะฮะอย่าคิดว่าจะ ขวางข้าได้ <laughs> ยังไปต่อได้อีกเหรอ เอาถามจริง อ๋อโอเคมันย้อนกลับมา แล้วเอามานี่ อุ้ย อ๋อโอเค โทษครับ วันนี้เป็นวันที่ดีจังข้าเดินเล่นสักหน่อยแล้วกันแล้วค่อยไปแล้วกันนะ คือตามมานั่นแหละ <laughs> คือแอบตามมานั่นแหละอันนี้เผาได้นะครับนี่ เอ้ยหมดประโยชน์ทิ้งไปได้อะไรมา อะไรอ่ะ ถุงมือตัวตุ่นสามารถทำลายหินก้อนเล็กได้ในตอนนี้ โอ้ อย่างนี้นี่เอง อ้าว อะไรอ่ะ พวกมนุษย์ชั่วร้ายลักพาตัวเด็กน้อยไป มนุษย์ด้วยกันเองทำไมกอบลินไม่เข้าใจอ้าวโดน อ้าวเจ้าหญิงโดนโอ้โหโดนจับตัวไปแล้วแย่แล้วต้องทำยังไงเหรอ จำได้นะนี่ตรงนี้มี <laughs> ใช่ตรงนี้ป่ะเนี่ยอุ้ย อะไรไม่รู้อะเก็บไว้ก่อนเฮ้ย ถูกจับได้แล้ว อะไรอะ พบทางเดินลับ ฮะ ปลดล็อกเศษป่าลึกลับแล้ว ว้าว เฮ้ย ผมต้องบอกว่าผมค่อนข้างว้าวนะเพราะว่า เฮ้ยหนึ่งแปลว่าหนึ่งในหนึ่งด่านนี่คือมีอะไรให้เราทำเยอะแยะไปหมดเลยนะ ก็ดีดีดีนะครับเนี่ยชอบค่อนข้างชอบเลย จำได้ว่ามันมีหินในถ้ำเมื่อกี้อยู่นะเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย นี่ไง เจาะได้ไหม อ๋อเจาะไม่ได้แสดงว่าเขาต้องการให้เรากลับมาทีหลังนะแสดงว่ามันมีอะไรอยู่นั่นแหละ นะครับเฮ้ยแต่มันเหลืออีก2 เมตรอะ ว่าอะ โดนจับ เจ้าโง่ เหมือนซาลามานเดอร์ที่วิ่งบนเปลวไฟเลย ดีมาดูสีหน้าของเจ้าพวกไม่กลัวตายหน่อยสิ จะมาอยากได้เหยื่อของคนอื่นนะมันไม่ได้นะเจ้าเด็กน้อย เฮ้ยเฮ้ย แดนนี่จับเด็กหญิงได้แล้ว วันนี้แดนนี่จะได้กินสเต็กไหมเฮ้ยเดี๋ยว จะเอาไปทำสเต็กเหรอไม่ได้ไม่ได้ แน่นอนสิแดนนี่วันนี้เจ้าจะได้กินสเต็ก2 จาน2 จานอย่างงั้นน่ะล่ะ เพราะเราจะได้3 ล้านทองเป็นรางวัลนำจับเจ้าหนูนี่นะสิ เย้ดูท่า เฮ้ย อะไรวะรางวัลนำจับ ขอเลือกทางเรื่องนี้กันเธอคือเชื้อพระวงศ์นะเจ้าจะได้รับโทษไอ้มีขอร่วมได้ด้วยไม่เอาไม่เอานี่ เฮ้ย ฮ่าฮ่าแล้วแต่เลย สมกับเป็นเชื้อพระวงศ์จริงๆ เที่ยวเตร็ดเตร่ในป่าชนบทไม่รู้สึกสงสารอะไรเลยใช่ไหม บอกมันไปจะดีไหมเนี่ยหรือว่ามันรู้อยู่แล้ววะได้เวลาแล้วเหรอเนี่ย เวลาที่จะเป็นเศรษฐี ลำบากแล้วเจ้าโอ๊กเกอร์ อิ ทานุกิ เดนนี่วิ่ง ต้องตะโกนก่อนด้วยนะ อะไรอ่ะ ดิ้น ดิ้น มันจะหลุดไหมเนี่ย มันหลุดไหมเนี่ยมันจะหลุดไหม ช่วยด้วยครับ แล้วจะให้เราดิ้นทำไมวะโอ๊ย ตาถลนทะลุก่อน พระเจ้า คามาเอลนี่มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่ ทหารรับจ้างลักพาตัวเพื่อนของท่านไปอย่างนั้นเหรอ นี่มันแย่แล้วแฮะ เราจะปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้กับเด็กหญิงตัวน้อยไม่ได้ ทางตรงนี้ถูกปิดกั้นไว้ซะแล้วแต่บนโลกนี้น่ะย่อมมีทางอันตรายใหม่สายใหม่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเลย อ๋อชี้ทางชี้ทางอ๋อเห็นละสองเม็ดที่เราขาดไปให้ช่วยท่านตามหาเพื่อนเจอเองเย่ ไม่หรอกเราก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว เข้าร่วมปาร์ตี้ของลอเรนเจ้าของโรงแรม
行ってみましょうか。
อ๋อนี่ลอเรนเหรอครับโอเคยินดีที่ได้รู้จักครับผมไอโบครับผม อีกแล้วเหรอวะ เอ้ยมา ลอเรน ขอดูพลังของท่านหน่อยปลาเห็ดพิษโอ้โห คุกกี้ปะเนี่ยคุกกี้รสเห็ดพิษปะเนี่ย ปลาใส่มันโอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย ท่านลอเรนท่านปลาเห็ดพิษได้รุนแรงเหลือเกิน เฮ้ยข้าละเลื่อมใส เดี๋ยวสิ จบยังน่าจะไปด่านต่อไปแล้วนะ <laughs> โอ้ แย่3 ดาวนะครับได้อัญมณีฟรีด้วย รวมเหรียญสีม่วงครบ โอ้ว้าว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  แล้วอ๋อแล้วนี่อันนี้ก็คือเป็นด่านลับที่เราไปเจอแบบแผนที่เลยนะ โอเคโอเคอ๋ออันนี้เพชรที่ได้มาเพิ่ม EXP อ่ะ level up นะครับแล้วก็เสร็จสิ้น โอ้โอเคนะครับ เฮ้ยผมชอบอะเดี๋ยวผมไปเล่นในมือถือก่อนนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ช่อง FaraAme ด้วยนะครับผมก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ Guardian Tales นะครับผมน่าจะเล่นเกมนี้ยาวๆเลยอาจจะเล่นเป็น stage stage ไปเลยด้วยซ้ำนะครับผมโอเคนะครับก็ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแต่สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนไว้ติดตามกันใน EP หน้านะครับ ก็สวัสดีนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ